สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เจอกันช่วงแม่แรงเหมือนเดิมนะครับเนาะกันนี้วันนี้กลินจะมาทำผัดกะเพรานะครับพอดีลุงเปิ้นอยากกินผัดกะเพรานะฮะมาพอกันว่ากลินจะใส่อย่างพ่องนะฮะผัดกะเพราของลุงเปิ้นจะใส่ผักนะครับเพราะว่าเปิ้นชอบกินผักนะครับมาพอกันเลยครับว่ากลินกะเพราเนื้อเนาะเนื้อนี่กลินไปซื้อมานะครับเป็นเนื้อสับแล้วนะครับก็จะมีผักก็จะมีอ่าถั่วฝักยาวเห็ดอ่าพวกข้าวโพดถั่วลันเต้า พริกหยวกนะครับซอสก็จะเป็นซอสตามนี้คงจะไม่ใช่ใส่หมดหรอกครับ อันนี้ก็จะมีกะเพรานะครับกะเพรานี่กลิน เก็บมาจากสวนที่กลินปลูกไว้นะครับก็จะมีพริกใส่พริกหน่อยเดียวนะครับเพราะลุงเพิ่นบอกกินเผ็ดนะครับผมเอาเลยครับมาพ่อเลยว่ากลินจะทำจะใดนะครับเนาะพี่น้องว่าจะลำบลำนะครับมาใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ
This afternoon, the Knights thumped the Wests Tigers.
น้ำมันนี่เขาก็จะเป็นกินเป็นน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชน้ำมัน อันนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้บ่มีคอเลสเตอรอลนะครับ มาพอกันเลยพี่น้องว่ากลินจะทำจะใดนะครับ
Decision on the A-League's immediate future tomorrow. Last night, the Sydney Derby was played behind closed doors. Sky Blues were on course for victory after Adam Bavonga scored his seventeenth goal of the season.
น้ำมันเริ่มฮ้อนแล้วนะครับ พี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำมันฮ้อนแล้วกลินก็จะใส่ กระเทียมที่กลินสับไว้กับพริกหน่อยนะครับพริกหน่อยลุงก็บอกว่าเผ็ดแล้วครับ
United States and the United Kingdom called for the Tokyo Olympics to be cancelled or postponed.
ครัวก็จะอุกหน่อยเด้อพี่น้องเพราะกลินเตรียม ครัวทำก็เลยจะอุกหน่อยหนึ่ง
It shouldn't be going ahead amid the coronavirus pandemic.
ครับ ผัดกะเพรานะครับพี่น้องเป็นเมนูที่พืชอย่างบอกบอกผัดกะเพรานะครับ <laughs> ผัดกะเพรา
Will the Tokyo Olympic Games go ahead?
โอ้หอมแท้เด้อ
The governing body of U S athletics want to postpone. The U S Track and Field Chief Executive saying, we certainly understand the ramifications of this request, but moving forward in light of the current global situation would not be
เจียวกระเทียมกับพริกหอมนะครับพี่น้อง
The I O C has pressed
เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่จีนนะครับใส่ เนื้อนะครับเนื้อที่ซื้อมาจากตลาดนะฮะเนื้อเป็นเนื้อสับแล้วนะครับ
Also calling for postponement, while Swimming Australia believes with training centres shut down in Italy, Germany, France and the Netherlands, the competition won't be fair. The Australian Olympic Committee says it will continue preparations for July twenty-fourth and twenty-eight other Meanwhile, former Real Madrid president Fernando Sanz has died after he was diagnosed with COVID nineteen. As Juventus forward Paulo Dybala became officially and high-profile player to test positive.
ผัดกะเพราเนื้อ กลิ่นหอมสุดฤทธิ์
Now, there are
เนื้อที่ประเทศออสเตรเลียนี่มันจะเป็นเนื้อเกรดดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อที่เกรดดี จะบ่มีกลิ่นสาบเหมือนเนื้อบ้านเฮานะครับ กลินชอบเนื้อที่นี่มันจะ คือเพิ่งจะขายเนื้อเกรดดีครับเพราะออสเตรเลียเพิ่นมี เพิ่นเลี้ยงงัวขายครับเพิ่นเลี้ยงงัวส่งเนื้อออกครับเนื้อ เอ่อ จิ้นงัวตังออสเตรเลียนี่ก็จะอันนี้ดีนะครับ มันจะ เอ่อเป็นเนื้อเกรดดีนะครับเพื่อนก็มีชื่อเรื่องเนื้ออาจากนั้นก็เลยก็จะมาปรุงเครื่องนะฮะ อันนี้จะมาปรุงเครื่องใส่
Get into your Holden dealer today
รสดีลงไปหน่อยหนึ่ง
Holden vehicles. But remember, this is Holden's final clearance, with limited stock available, so this truly is your
ใส่ซอสน้ำมันหอยนะครับ
any new
ใส่น้ำมันหอย
unlimited kilometre warranty.
ใส่น้ำมันหอย
Ongoing commitment to our
ใส่ซีอิ๊วดำนะครับพี่น้อง
servicing vehicles in our certified workshop right across Australia.
ซีอิ๊วดำ
Final clearance is on
จากนั้นก็ซอสปรุงรสนะครับ อืม
Cancer. It's Australia's second biggest cancer.
You just go to home.
โอ้ยหอมถ้าจะเหมาะขนาดพี่น้องเอ้ย
So do your first screening, age fifty to seventy-four.
เมนูผัดกะเพราเฮานี่มีชื่อนะครับเมืองไทยเฮานี่อาหารขึ้นชื่อก็คือผัดกะเพรานะครับ แม้กระทั่งฝรั่งมังค่าเปิ้นก็ชอบกินกันเลยนะครับ กะเพรา อ่าฮะ พอได้ตี้แล้วก็ลินก็จะใส่ผักนะครับ ผักที่เตรียมไว้นะครับ พี่น้องผักโอ้ยหล่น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  ผักกะเพราใส่พร้อมกันเลยนะครับ ใส่เลย ผัดกะเพรา นะฮะ หน้าตาผัดกะเพราของ <laughs> กะลินก็จะกลายเป็นมีผักนักนะฮะ ปกติผัดกะเพราทั่วไปเพื่อก็ไม่ได้ใส่ผักกันเอี่ยมเดียดนะฮะ แต่นี้เพราะเอิญว่าลุงเพิ่นชอบกินผักนะครับผมก็เลยจะใส่ผักอัน ในช่วงที่กำลังใส่ผักไปนี่ก็จะก็จะเหยาะน้ำน้อยนี่นะครับ ก็จะเหยาะน้ำน้อยนึง
Enjoy authentic Korean recipes.
From Los Angeles, Sky Car Level two, commercial approved and
ผัดไฟแห้งๆโอ้ยหล่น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 
When you are living in Brussels and it's at risk.
จากนั้นก็จิ้มพอได้นะครับพี่น้องจิ้มพอได้นะครับจิ้มพอรสชาติก็มันจะเป็นยังไงเราก็ปรุงให้กลำหนึ่งนะครับ
To on our newest high-level countdown and get us understand skeptics and southern voices about what news One stars in Manila overpass in Tokyo.
อ่า น่าจะเกือบพอดีก็มีจะเหยาะซีอิ๊วหวานครับซีอิ๊วหวานตัวนี้มันเป็นของจีนนะครับใส่ผัดอันจักหล่ำมันจะออกรสหวานแน่นอนครับไม่ต้องใส่น้ำตาลนะฮะถ้าเราใส่ซอสตัวนี้แล้วนะครับ มันจะออกรสชาติหวานๆหน่อยนะครับพี่น้อง ถ้ากะลินผัดคนเดียวก็กะลินกินคนเดียวกะลินก็จะใส่พริกนักๆนะครับกะลินชอบกินเผ็ดหน่อยนึง แต่นี้ทำให้ลุงกา
Thunder and Delhi partly cloudy in Jerusalem.
จะบอทำเผ็ดก็ได้นะครับพี่น้อง
In Delhi,
ทำให้เพื่อนกินได้นะครับ
Rome in Rome, partly cloudy in Stockholm. In Africa, rain in Addis Ababa, clouds in Casablanca, partly cloudy in Dakar, thunder in
ชิมรสชาติอีกแล้วนะครับ
Partly cloudy in Buenos Aires, overcast in Panama City, sunny in Santiago. Into North America, snow in New York, rain in Washington, D C and L A, partly
ปรุงให้มาแล้วพี่น้องใส่กระปุกติ๊กๆ ใส่รสดีเพิ่มมันน้อยนึงนะครับพี่น้องรสชาติจะได้กลมกล่อมเพราะหอมหัวใจหอมบอใส่ชูรสนะครับแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับพี่น้องใส่พริกไทยลงไปหน่อยหนึ่งเหยาะหน่อยไม่ต้องใส่นักนะครับเพราะกะเพรามันเผ็ดอยู่แล้วนะเดี๋ยวคุณลุงจะกินมาได้นะครับ
Aren't able to be collected by family and friends when they're left behind. The dogs will be looked after at the rescue centre and for their owners at home in Turkey.
อืมน่ากินแล้วนะครับพี่น้อง ผักก็เริ่มสุกลงแล้วนะครับผักก็เริ่มสุกแล้วนะครับ Can you come to see it near? Yeah. ให้ลุงกำกองนะครับพี่น้องให้ลุงกำกองอยู่ให้พอนะฮะ อ่า พอได้ที่แล้วปุ๊บใกล้จะยกลงนะครับพี่น้องเพราะมันลำแล้วจึงจะใส่กะเพรานะครับ กะเพราที่หอมนะเป็นกะเพราบ้านเฮานะครับเอามาจากลำปางนะครับร้านกะลินเพิ่นเอามาจากลำปางแล้วที่กะลินเอามาเพาะเองปลูกที่นี่นะครับก็คือรสชาติก็จะเหมือนกะเพราบ้านเฮาเลยนะครับหอมนะครับ นี่คือผัดกะเพราหน้าตากันนั้นผู้หอมน่ากินได้เด้อพี่น้อง อืม อืม
Australia
โอ้โห หอมมากเลย ก็จะลำ
Italian.
ลำเหยาะน้ำหน่อยพี่น้อง ลุงชอบกินผัดผัดแฉะๆผัดกะเพราแฉะๆเปียกๆหน่อยนะครับมีน้ำล็อกแค่ลำดีครับ
Is on the top one world peak oil from U S A. And It's worth doing the
เรียบร้อยครับพี่น้องเราพอใกล้ๆทำทูซีเนียเนี่ยนะเรียบร้อยนะครับอืมเรียบร้อยน่ากินก็พี่น้อง อืมผัดกะเพราพยากเมนูนี้ก็ไปทำกินพ่อนะครับง่ายๆนะครับผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราเนื้อนะครับ โอเค อ่า อันนี้กันแล้วแล้วครับกลินก็จะขอตัวตักไปนั่งกินฮ้อนๆกันแล้วครับพี่น้องขอ คลิปนี้พี่น้องชอบนะครับกับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กลินตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอตัวไปนั่งกินหิวข้าวครับพี่น้องบ๊ายบายโอเค